ทองคำตลาดโลกมีการปรับฐานเป็นการอ่อนตัวลงอย่างชัดเจนนะครับ ราคาเนี่ยมีการลดระดับสูงสุดแล้วก็ระดับต่ำสุดในระดับรายวันลง ขณะที่ทองคำ Gold Spot วานนี้นะครับร่วงลงหลุดระดับ 4,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยราคาต่อวันนะครับในวันจันทร์ที่ผ่านมาร่วงลงประมาณ 120 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ปิดตลาดไป 3,999.20 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ภาพดังกล่าวสะท้อนให้เห็นนะครับว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลง หลังจากสถานการณ์สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน เริ่มมีสัญญาณของการคลี่คลายครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนนะครับ มีการโยกเม็ดเงินลงทุนกลับไปลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง หรือลงทุนในส่วนของการลงทุนในตัวตลาดหุ้น Wall Street ครับ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือดัชนี S&P 500 ดัชนีดาวโจนส์และดัชนี NASDAQ นะครับ มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ครับ ขณะที่ดัชนี Volatility Index ซึ่งเป็นดัชนีวัดความผันผวนของตลาดหุ้น Wall Street ก็มีการลดระดับลงหรือร่วงลงนะครับ แต่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 1 เดือนครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นภาพนะครับที่เราเห็นเม็ดเงินจากสินทรัพย์ปลอดภัยไหลไปยังตัวสินทรัพย์เสี่ยงครับ ซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้ทองคำเกิดการพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลงนะครับ ประกอบกับการเปิดเผยผลประกอบการประจำไตรมาส 3 ในตลาดหุ้น Wall Street ครับ นักลงทุนยังมีการคาดการณ์ครับว่าผลประกอบการในไตรมาส 3 ที่กำลังจะทยอยประกาศออกมาในสัปดาห์นี้ น่าจะมีภาพของผลประกอบการที่ค่อนข้างสดใสทีเดียว ภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย และก็โยกเม็ดเงินลงทุนไปเก็งกำไรในตัวสินทรัพย์เสี่ยง โดยเฉพาะตลาดหุ้นของหุ้น Wall Street นะครับ ทั้งนี้เนี่ยมีการคาดการณ์จากบรรดาเหล่านักวิเคราะห์นะครับ ว่าบริษัทต่างๆในดัชนี S&P 500 น่าจะมีผลประกอบการเติบโตประมาณ 10.4% ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตที่มากกว่าการคาดการณ์ในช่วงก่อนหน้า ที่จะมีการเติบโตในระดับ 8.8% นะครับ ภาพดังกล่าวก็ถือว่าเป็นภาพสัญญาณตัวหนึ่งครับ ที่สะท้อนให้เห็นถึงนักลงทุนมีการคาดการณ์ในเชิงบวก ต่อแนวโน้มหรือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่กำลังจะทยอยประกาศหรือเปิดเผยออกมา ว่าน่าจะมีการตอบรับหรือมีมุมมองเชิงบวก ต่อการลงทุนในตัวตลาดหุ้นนะครับ ทิศทางดังกล่าวจึงเห็นภาพของการเข้ามาเก็งกำไร หรือเข้ามาช้อนซื้อหุ้นในตลาดหุ้น Wall Street จนราคาทำ all time high ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ทองคำถูกกดดันหรือมีการอ่อนตัวลงมานะครับประกอบกับท่าทีของสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีคลังนะครับที่มีการเจรจาในเบื้องต้นกับรองนายกรัฐมนตรีของจีนคุณหลิวเหอนะครับที่มีภาพที่เป็นบวกต่อประเด็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดมีความหวังครับว่าการพบปะกันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐและ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในวันพฤหัสบดีนี้นะครับทั้งสองท่านเนี่ยน่าจะมีการตกลงและก็เจรจาหรือคลี่คลายประเด็นสงครามการค้ากันได้นะครับซึ่งจีนเองก็อาจจะกลับมาซื้อถั่วเหลืองจากทางฝั่งสหรัฐแล้วก็มีการส่งออกแร่หายากให้นะครับภาพดังกล่าวก็เลยเป็นภาพตัวหนึ่งที่ตลาดค่อนข้างหวังว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยอาจจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้และเป็นสิ่งหนึ่งที่ตลาดมองหรือมีการคาดการณ์ครับว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลงต่อได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับตลาดยังมีความเชื่อมั่นครับว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะยังคงมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินและก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับทางนี้ตลาดคาดการณ์ว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะทราบผลการประชุมในกลางดึกของคืนวันพุธนี้นะครับเฟดน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 25 basis point และน่าจะส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงต่อในการประชุมประจำเดือนธันวาคมครับประกอบกับตลาดให้ความสำคัญหรือมีการโฟกัสต่อผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในประเด็นการยุติการทำ QT นะครับการทำ QT เนี่ยคือการดึงเงินออกจากระบบเศรษฐกิจนะครับซึ่งเฟดเนี่ยมีการทำ QT มาสักระยะหนึ่งแต่ล่าสุดเนี่ยประธานเฟดคุณโจโรมพาเวลมีการส่งสัญญาณครับว่าตอนนี้เนี่ยมีการทำ QT มาระยะหนึ่งแล้วและก็เฟดมีแผนที่จะยุติการทำ QT นะครับทำให้ตลาดมีการคาดการณ์ครับว่าน่าจะเห็นการยุติการทำ QT ในช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ย YLG แนะนำจับตาดูนะครับในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐว่าเฟดในครั้งนี้อาจจะต้องจับตาดูนะครับว่าเฟดจะมีการประกาศชัดเจนหรือเปล่าในการประชุมครั้งนี้ว่าการยุติ QT จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับถ้ามีการประกาศอย่างชัดเจนและระยะเวลาในการยุติใกล้เข้ามานะครับก็จะเป็นบวกกับตัวราคาทองคำครับเพราะว่าการหยุดดึงเงินออกจากระบบเศรษฐกิจจะทำให้มีปริมาณเงินดอลลาร์ในระบบเศรษฐกิจเยอะนะครับก็จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยลดระดับหรือมีการอ่อนค่าลงไปครับรวมทั้งในการยุติ QT และก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายด้วยนะครับจะยิ่งเป็นอีกหนึ่งแรงกดให้ดอลลาร์มีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงต่อจนเป็นปัจจัยที่กลับมาหนุนหรือดันให้ราคาทองคำมีการฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้นได้เหมือนกัน ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามาประคับประคองหรือกลับเข้ามาพยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะจับตาดูประเด็นดังกล่าวเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำตัวราคาทองคำเพิ่มเติมครับรวมทั้งสัปดาห์นี้นะครับจะมีการเปิดเผยผลประกอบการของหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์หรือเราเรียกกันว่ากลุ่ม7นางฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็น Meta Microsoft Alphabet นะครับหรือหุ้น Apple ทางนี้เนี่ยหุ้นกลุ่มดังกล่าวมีการถูกมองหรือถูกประเมินนะครับว่าจะเข้าสู่ภาวะฟองสบู่หรือเปล่าหรือราคากับมูลค่าหุ้นไม่สอดคล้องกันหรือเปล่านะครับดังนั้นการเปิดเผยผลประกอบการของหุ้นกลุ่มเทคนะครับจะเป็นตัวยืนยันว่าราคาหุ้นกลุ่มดังกล่าวที่ขึ้นมาเป็นฟองสบู่หรือเปล่าเพราะว่าหากราคาเกินกว่ามูลค่าที่แท้จริงหรือพูดง่ายๆว่าราคาหุ้นขยับขึ้นมามากแต่บริษัทรายได้ไม่ดีไม่มีกำไรนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยจะยืนยันตัวแนวโน้มของฟองสบู่ในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีได้เป็นอย่างดีครับดังนั้นถ้าหุ้นกลุ่มดังกล่าวผลประกอบการไม่ดี ก็อาจจะทำให้นักลงทุนเชื่อนะครับว่าหุ้นกลุ่มดังกล่าวเนี่ยเกิดภาพของภาวะฟองสบู่ที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นการร่วงลงของหุ้นกลุ่มดังกล่าวก็จะกลับมาเป็นปัจจัยบวกกับตัวทองคำครับแต่ถ้ามีการเปิดเผยผลประกอบการออกมาดีสอดคล้องกับที่ตลาดประเมินหรือมีการคาดการณ์เอาไว้นะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็อาจจะถูกลดความน่าสนใจลงแล้วก็อาจจะมีโอกาสอ่อนตัวหรือปรับฐานลงต่อได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะต้องใช้ปัจจัยพื้นฐานประกอบการตัดสินใจลงทุนและก็วางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบนะครับทั้งนี้ในระยะสั้นนะครับถ้าเราดูจากกราฟจะเห็นว่าภาพของตัวราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณของการพักฐานหรือกลับมาแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง sideway down นะครับเราจะเห็นการลดระดับสูงสุดแล้วก็ลดระดับต่ำสุดลงมาของตัวราคาทองคำครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในโซนระดับ 3,973 3,940 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าดูย้อนไปนะครับจะเห็นว่าเป็น low หรือเป็นฐานของตัวราคาทองคำในช่วงต้นเดือนตุลาคมครับที่หากราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวเข้ามาใกล้มีลุ้นจะเห็นทองคำเด้งกลับหรือเบื้องตัวกลับได้ค่อนข้างดีนะครับหรือถ้าปัจจัยพื้นฐานกลับเข้ามา support หรือสนับสนุนตัวทองคำก็อาจจะทำให้ตัวทองคำหยุดลงได้เหมือนกันครับดังนั้นเนี่ย YLG จึงแนะนำว่าหากใครที่มีทองคำอยู่และแบ่งทองคำออกขายไปแล้วนะครับอาจจะพิจารณาโซนแนวรับดังกล่าวในการเข้าเสี่ยงซื้อเล่นสั้นครับทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าด้วยนะครับบาทต่อดอลลาร์เนี่ยกลับมาเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ 32 บาท 64 สตางค์หลังจากตัวเลขทิศทางการส่งออกของไทยออกมาดีค่อนข้างมากนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนบาทให้แข็งนะครับประกอบกับการเจรจาสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนก็มีภาพหรือมีโมเมนตัมที่สดใสทีเดียวครับภาพดังกล่าวเนี่ยเลยเป็นภาพตัวหนึ่งนะครับที่กลับมาหนุนให้ทิศทางเงินบาทของไทยกลับมาแข็งค่าจึงทำให้ทองไทยปรับฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมาครับดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากระดับสูงสุดของทองไทย 67,400 บาทต่อบาททองคำนะครับก็ต้องบอกว่าทองไทยเนี่ยปรับฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงมาประมาณ 5,000 กว่าบาทแล้วนะครับซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยจากต้นปีจนถึงณปัจจุบันทองบวกขึ้นมา 20,000 กว่าบาทนะครับการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมา 5,000 กว่าบาทก็ถือว่าเป็นการอ่อนตัวลงมาในระดับหนึ่งนะครับนักลงทุนที่จะทยอยเก็บหรือทยอยสะสมเนี่ยก็มองว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ดีหรือเป็นจังหวะที่ดีสำหรับนักลงทุนเงินเย็นนะครับอาจจะเข้าเสี่ยงซื้ออย่างไรก็ตาม 3,973 3,964 ประเมินเป็นแนวรับของตัวทองคำแท่ง 96.5 ในโซนระดับ 61,450 ถึง 69,050 บาทต่อบาททองนะครับถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าวอาจจะเป็นลักษณะของการเสี่ยงซื้อเล่นสั้นครับแต่ถ้าปัจจัยพื้นฐานไม่ support นะครับ ทองยืนเหนือ 3940 ไม่อยู่ประเมินแนวรับถัดไปครับ 3,875 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 59,950 บาทต่อบาททองคำหรือมองเป็นตัวเลขกลมๆก็คือ 60,000 บาทต่อบาททองนะครับแนวรับระดับดังกล่าวเนี่ย YLG ประเมินเอาไว้เป็นแนวรับในสำหรับนักลงทุนระยะกลางในการเข้าเก็บหรือในการเข้าไปสะสมทองคำเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าถ้าดูจากไฮเนี่ยทองลงมาประมาณ 7,000 แล้วก็แนวรับในโซน 59,950 หรือ 60,000 บาทต่อบาททองคำก็เป็นแนวรับจิตวิทยาที่มองว่าน่าจะมีนักลงทุนคนไทยอยากจะเข้ามาเก็บหรืออยากจะเข้ามาซื้อก็สามารถทยอยเก็บหรือทยอยสะสมในส่วนของตัวทองไทยที่แนวรับระดับดังกล่าวเพิ่มเติมได้นะครับอย่างไรก็ตามหากทองคำเด้งกลับหรือ rebound กลับจำกัดโอกาสที่ทองคำจะยังไม่หยุดลงก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นถ้าทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นยังไม่ผ่านกรอบหรือ channel ของทิศทาง sideway down ด้านบนอาจจะทยอยแบ่งขายเพื่อลดความเสี่ยงจะได้มีเงินสดกลับเข้ามาซื้อ ทองคำเมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมานะครับแนวต้านเนี่ยประเมินไว้ 4,058 ถึง 4,137 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นทองไทยก็คือ 62,800 64,050 บาทต่อบาททองคำการที่ทองคำทิ้งตัวลงมาแรงนะครับทองจะเด้งกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็จะต้องมีการเด้งกลับหรือดีดตัวกลับได้แรงเหมือนกันแต่ถ้าการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับเป็นไปอย่างจำกัดโอกาสที่ทองจะซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงต่อก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับทรายหรือสัญญาณที่อยากจะให้จับตานอกจากตัวเลขเศรษฐกิจนะครับก็คือการที่กองทุนทองคำ SPDR Gold Trust มีลักษณะของการหยุดขายนะครับ เราจะเห็นว่า SPDR Gold Trust เนี่ยมีการขายออกมา 3 วันทำการติดต่อกันนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นภาพหรือเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนถึงแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำที่กองทุนขนาดใหญ่ยังลดการถือครองทองคำลงนะครับล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยในช่วงเช้าวันอังคารนี้ว่า SPDR Gold Trust แบ่งทองคำออกขายอีก 8.01 ตันนะครับภาพดังกล่าวก็ถือว่าเป็นภาพหรือเป็นปัจจัยลบที่ยังคงกดดันในส่วนของตัวทองคำในช่วงนี้ครับอย่างไรก็ตามนะครับ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่อยากจะให้จับตาและจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวทองคำนะครับในวันอังคารเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตจากเฟดริชมอนด์นะครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board ก็พอที่จะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนทองคำในช่วงสั้นได้ขณะที่วันพุธเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยยอดขายบ้านที่รอปิดการขายประจำเดือนกันยายนแบบจำลอง GDP Now ประจำไตรมาส 3 ของเฟดแอตแลนตานะครับแล้วก็ช่วงประมาณตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งก็จะมีมติการประชุมดอกเบี้ยนโยบายจากธนาคารกลางสหรัฐและก็เฟดปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยที่ตลาดเฝ้าจับตานะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะเน้นการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดดูว่าจะมีปัจจัยบวกกลับเข้ามาพยุงทองคำหรือดันให้ทองคำขยับหรือฟื้นตัวขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับทางนี้ถ้าเราใช้ปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางด้านเทคนิคนะครับทั้ง2ปัจจัยในการผสมผสานกันในการจับจังหวะในการซื้อขายตัวทองคำแม้ว่าภาพทองคำในช่วงสั้นจะเป็นการแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง sideway down หรือเป็นการพักฐานก็มองว่านักลงทุนน่าจะจับจังหวะการลงทุนได้มีภาพหรือมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นนะครับถ้านักลงทุนท่านใดอยากจะติดตามราคาซื้อราคาขายของ YLG Bullion International นะครับก็สามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อดูราคาเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงได้ครับยังไงก็ตามก็อยากจะให้ทุกคนมีกำไรในช่วงนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ